อภิปรายที่พรรคฝ่ายค้านมอบหมายไว้นะครับท่านสมชายหนองฮีเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดนะครับท่านประธานที่เคารพครับก็ขอชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรี แม้ว่าจะ มานั่งที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ขอบคุณที่ยังไม่คืนวัตถุโบราณไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพราะถ้าคืนไปแล้วเราจะไม่เหลือแม่ดาราแม้แต่คนเดียว จะไปเกลี้ยงหมดเลยครับท่านประธาน
ต้องต้องดูว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ อาจจะเหลืออยู่ได้ครับ
อาจจะเหลืออยู่นะครับขออนุญาตแซวนะฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันสวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเราจะร้อง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
แต่แต่
เอ้ยมันจะ ขนาดอ่านก่อนมันยังคล่องคล่องอยู่ท่านประธาน
ยังยังคล่อง
ท่านสมชาย
ครับ
ก่อนความหมายดีมากแต่ว่ามันดูเละๆยังไงไม่รู้
ฮะ โน่นคนชอบใจสุดนั่งอยู่โน่น คู่อริตลอดกาลของผมเอง ท่านประธานที่เคารพครับยามศึกเรารบยามสงบเราทำอะไรก็เหมือนท่านเสน่ห์ ยามสงบก็รบกันเอง โดยเฉพาะผมกับเมียเนี่ย ยามสงบรบกันเอง พอรบกันสถานการณ์ทุกอย่างสงบเรียบร้อย ผมก็มีหน้าที่ขนเสื้อผ้าออกจากบ้าน
เป็นยัง
ไม่ได้มีอะไรมากครับ
ยังมีสวัสดิการเหลืออยู่
ยังมีอยู่นะ ไปพักข้างนอกสักสองสามวันนะฮะ ท่านท่านท่านรองครับ
ครับท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านรักษาการนายกอยู่
ท่านประธานที่เคารพผมพนมปีเจริญอยากอยากให้ท่านสมชายเคลียร์เคลียร์หน่อยครับ พูดอะไรให้มันเคลียร์เคลียร์แสดงอากัปกิริยาให้เคลียร์เคลียร์หน่อยครับ ยามสงบทำอะไรทะเลาะกับเมียแล้วชี้ไปอย่างเงี้ย แล้วขวามือท่านใคร
เอออาศัยช่วงชุลมุน
ไม่ได้ท่านประธาน เพราะว่า เมียท่านอาจารย์สมชายผมรู้จักดีฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
หลับตาชี้ยังชี้ถูกเลยครับท่านประธาน อันนี้ต้องชี้ห้านิ้วถึงจะถูกครับตัวเล็กนิดเดียว ของท่านสมชายนี่สิบล้อเสียหลักยังหักหลบเลยท่านประธาน แหมแล้วมามั่วในยามฉุกเฉินผมทะเลาะกับเมียผมเนี่ย เดี๋ยวผมก็ชี้ได้ผมทะเลาะกับเมียผมเนี่ย นี่ท่านประธานท่านขัดแย้งท่านสมชายนะเรียกไป เรียกไปถึงท่านสมชายจะขัดแย้งก็ขัดแย้งเป็นคนๆจะขัดแย้งกับท่านคิงก็ขัดแย้งไป ไม่ใช่เลียนแบบท่านคิงท่านคิงก็ดูแผนที่ไปทีแล้วลายตรงนั้นลายตรงนี้ขาวตรงนั้นขาวตรงนี้ ไอ้เราก็เสียวฮะเอ้ยฮะเอ้ยฮะเอ้ยไประยะระยะ ไอ้นี่จะมาเหมาเออผมทะเลาะกับเมียผมเนี่ย ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นมั่งนะครับท่านประธาน
โอ้โหมันเล่นชี้ได้ชี้เอากันอย่างนี้แหละ
ท่านประธานครับผมขอถอนนะท่านประธานนะเพราะว่า ขนาดชี้นิดเดียวอย่างเงี้ยฮะ คิงเนี่ย
ท่านคิงอ่ะ
โมโหมาก ถึงข้ามฝั่งท่านประธานที่เคารพครับนอกจากลบกับเมียแล้วต้องมาลบกับเจ้าหนี้ ที่สำคัญครับ มนุษย์ป้าข้างบ้านครับ ลบกันทุกวัน ถ้าแกไม่ส่องไฟบางวันแกก็ส่องกล้องส่องไฟ ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะจริงๆไม่อยากจะคบแต่ฟ้าลิขิตให้มาพบเลยต้องรบกันจนกว่าจะตาย นะกับป้าข้างบ้านเนี่ยนะฮะ ท่านประธานที่เคารพครับยามศึกเรารบยามสงบเราทำอะไรทำสามอย่างข้อแรกเตรียมตัวให้พร้อมข้อสองซักซ้อมให้ดี
ท่าทีให้สง่า
เดี๋ยวนะท่านประธานว่าไงนะ
ไม่ ท่านท่านพูดไปได้กี่ข้อแล้วครับ
ข้อหนึ่งเตรียมตัวให้พร้อมข้อสองซักซ้อมให้ดี ข้อสาม
ท่าทีให้สง่า
ข้อสี่
วาจาให้สุขุม ทักที่ประชุม
ไม่วกวน มันมันไม่ใช่การพูดนะท่านประธานท่านประธานกำลังล้อเล่นกับระบบอยู่นะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะท่านประธานนี่เป็นความเป็นความตาย
ผม ผมเห็นว่าท่านติดติดขัดขัดก็เลยเติมให้
ฮะ ก็จะมาช่วย ช่วยกระทืบว่างั้นนะ ท่านประธานนี่ผมจำท่านได้ดี นี่ถ้าไม่มีพระคุณกับผมแล้วผมเปิดก่อนแล้ว นี่อาศัยว่าขัดข้องอะไรท่านประธาน โอนมาก่อนนะฮะ เตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมไม่ดีสามัคคีคือพลังนะเตรียมตัวให้พร้อมคืออะไรท่านประธานที่เคารพท่านเห็นไหมฮะ ตอนนี้ยามศึกนะเรารบยามสงบนี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแม่ทัพภาคสองนี่ชื่นชมมาก ขนาดยังไม่มีศึกแม่ทัพต่างๆทหารฐานเขาก็ซ้อมรบอยู่แล้วเราทำงานอยู่โรงงานเวลาไม่มีไฟไหม้เราก็ซ้อมดับเพลิงถูกไหมฮะมีศูนย์รวมพลมีอะไรต่างๆนี่โชคดีนะครับ ที่ พี่น้องกลุ่มพลังแผ่นดินเห็นไหมยี่สิบแปดมิถุนาไปเปล่าไปเปล่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ไป ไปแล้วก็ความจริงก็เจอกัน เจอกันตรงไหนท่านประธานเจอกันแต่ไม่ทัก
เจอที่ ทำไมอะครับ
เพราะต่างคนต่างรอคิวเอาข้าว
ถึงว่า ค่าใช้จ่ายในการชุมนุมเยอะ
ค่าใช้จ่ายในการชุมนุมถูกมากและมีคนระดมทุนท่านประธานได้สามสิบกว่าล้านค่าใช้จ่ายในการชุมนุมสองล้านกว่าบาท ยี่สิบหกล้านบริจาคให้กับแม่ทัพภาคที่สองครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ ขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนที่ช่วยกันบริจาคยี่สิบหกล้านไปแม่ทัพภาคที่สองซื้ออุปกรณ์ต่างๆนี่น่าชื่นชมที่สุดขอบคุณพี่น้องเราครับข้อที่สองครับท่านประธานเตรียมตัวให้พร้อมพร้อมก่อนซักซ้อมให้ดีนะครับเราต้องซ้อมทุกอย่างนะสถานการณ์ยังไม่เกินนี้ต้องซ้อมท่านประธานก็รู้ท่านประธานนี่รอดตายมาจนถึงทุกวันนี้เพราะท่านประธานมีการเตรียมพร้อมและซักซ้อมมาอย่างดีพี่น้องอาจจะยังไม่รู้อะไรผมกับท่านประธานเคยร่วมต่อสู้ในสมัยพฤษภาธมิฬต่อสู้กับเผด็จการจำได้ครับคืนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาสิบแปด อ่า สิบแปดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่สะพานผ่านฟ้าเวลาตีหนึ่งจำได้หน้าตรงสะพานมัฆวาน ติดกับธนาคารกรุงเทพเริ่มมีการกราดยิงตุ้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 งคนที่ร่วมชุมนุมต่างคนต่างวิ่ง ผมกับท่านประธานนี่อยู่คนละจุดประธานอยู่จุดหนึ่งผมอยู่จุดหนึ่งแล้วพอเขายิงนี่วิ่งสวนกันพี่น้องเชื่อไหมครับเห็นท่านประธานตัวดำๆอย่างนี้นะครับ เห็นท่านตัวดำๆอย่างนี้เวลาวิ่งเนี่ยตาท่านขาวมาก แต่ต้องชื่นชมในความกล้าหาญของท่าน ที่ท่านเอาตัว ชื่นชมครับท่าน
กว่า
ชื่นชมครับ
กว่าตาดำจะกลับมาหลายวันเลย
แล้วแล้วที่รอดมาได้เพราะอะไร ตอนเขากวาดล้าง ไปอยู่โรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วไปเอาเสื้อกาวหมอที่ไหนไม่รู้มาใส่ โชคดีที่เขาไม่สงสัยว่ามีหมอตัวดำขนาดนี้เลยเหรอ นี่รอดมาได้ครับ ผมก็ไปชุมนุมต่อที่รามคำแหงเพราะอะไรเพราะมีการซักซ้อมอย่างดีทำให้รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้มาเห็นฟีดใน เอ ไอ ไหมครับ หอยแครงหอยแมงภู่มาแล้ว หอยแครงหอยแมงภู่มาแล้วหอยแครงหอยแมงภู่มากันใหม่ๆใหม่จากรถสดจากทะเล เรียกว่าขึ้นจากทะเลก็มาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนของท่านเลยนะครับ นี่เป็นหน้าสมเด็จวุ้นเส้นเลยนะมากับรถบริการแบบนี้เลย อีกเวอร์ชันหนึ่ง ก็ใบหน้าสมเด็จวุ้นเส้นนี่แหละครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านได้พูดถึงไปไปเบื้องต้นแล้ว ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับที่ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังลาวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ ท่านรังสิมันเดียมเนี่ยได้โชว์ให้เห็นไปเบื้องต้นแล้วแล้วไอ้ที่ที่ออกมาแล้วก็เวอร์ชั่นที่สมเด็จวุ้นเส้นโกรธสุดๆคือเวอร์ชั่นนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวุ้นเส้น ตอนนี้ผมกำลังระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพที่จะรบกับไทย กรุณาเติมเงินทรูมันนี่ให้ผมสามร้อยบาท แล้วผม แล้วผมจะให้ผลตอบแทนคุณเมื่อรบชนะเป็นเงิน ห้าหมื่น บาททันที เป็นเวอร์ชั่นสแกมเมอร์ที่วุ้นเส้นโกรธมากนะครับท่านประธานนี่เห็นไหมขนาดวุ้นเส้นสมเด็จวุ้นเส้นเขายังเตรียมตัวอย่างดีสุดท้ายสามัคคีคือพลังนะครับฝากถึงท่านนายกนะครับท่านนายกรักษาการท่านเนี่ยแหละฮะ ท่าน เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจเถอะครับกลับใจเถอะครับท่านก็สวยอยู่แล้วสวยสวยเหมือนพระจันทร์ท่านประธาน อดีตนายกเราสวยเหมือนพระจันทร์ บางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม อ่าเต็มดวงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงฝากคติว่าเราต้องรักเราต้องสามัคคีนะครับบทกลอนของท่านดอกเตอร์พิชาติดำดีครับบทกลอนที่ว่าลุงกับหลานจะได้เตือนสติพวกเราให้เรารักกันมากยิ่งขึ้นนะครับสั้นๆครับท่านประธานครับบทกลอนลุงกับหลานของดอกเตอร์พิชาติเขียนว่า คนปกป้องอธิปไตยให้กับชาติเธอกับฟาดว่าเขาพูดเอาเท่คนพิทักษ์แผ่นดินเราเฝ้าทุ่มเทเธอโมเมสาซัดเป็นศัตรู ลุงอยากได้สิ่งใดหลานให้หมดอ้างเป็นบทเจรจาหน้าอดสู คนไทยนั่งก้มหน้าน้ำตาพรูทนอดสูกลศึกเด็กฝึกงาน ใครเล่าหนอจะยอมรับและนับถือชนี้หรือคือประมุขฝ่ายบริหารนายกคือผู้นำรัฐบาล หรือเพียงเด็กในบ้านหลานฮุนเซน การกระทำคำพูดพิสูจน์ศักดิ์ชนประจักษ์ใครคือไทยใจเขมร แพ้เหลือเพียงไม้หลักไว้ปักเลน ผลกรรมเวรพาแพ้พัง ล่ม